ท่านสมาชิกท่านใด ยังไม่ได้ลงคะแนนเสียงบ้างครับ ไม่มีนะครับ เจ้าหน้าที่แสดงผลด้วยนะครับ นะครับมีผู้มา ลงมติ487ท่านนะครับ เห็นด้วย161บวก1นะครับ ไม่เห็นด้วย319นะครับ งดออกเสียง7ไม่ลงคะแนน ไม่มีนะครับ เพราะฉะนั้น คะแนนผู้ ไม่ไว้วางใจนะครับ161เสียงนะครับ
บวกหนึ่งท่านบวกหนึ่ง161บวกหนึ่งเป็น162
ครับ161บวก1เป็น162ครับ คะแนน ไม่ไว้วางใจนะครับ162นะครับ เพราะฉะนั้น ที่ประชุมออกเสียง ไม่ไว้วางใจ นางสาวแพทองธารชินวัตรนายกรัฐมนตรีด้วยคะแนน162นะครับถือว่า ไม่ถึงกึ่งหนึ่งของสมาชิกสภาผู้แทนที่มีอยู่นะครับ เป็นอันว่าที่ประชุมนี้มีมติ ไว้วางใจ นางสาวแพทองธารชินวัตรเป็นนายกรัฐมนตรีนะครับ